สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้อีเวนต์ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้มีชื่อว่า รถตำรวจกักขังนั่นเองเมื่อขึ้นแล้วจะไม่สามารถหลบหนีได้การกักขังที่ทรงพลังที่สุดจี้เครื่องรางล้มละลายสุดแกร่งนะเราไปดูความสามารถของจี้นี้ดีกว่า ว่าจะโหดแกร่งอย่างที่เขา บอกหรือเปล่านะครับ อันดับมาใหม่ คอมเราก็ นี่นะรถตำรวจกักขังหน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้ ความสามารถก็คือเมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของเรา โอกาส 50% จับศัตรูที่เดินผ่านและกักขังในคุก เพิ่ม 20% ทุกครั้งที่ไม่แสดงผล ก็คือ ก็เหมือนดักปกติแหละแต่ทีนี้ ดักแล้วก็จะขังกรงเหมือนกันวิกตอรี่อ่ะเหมือนหมวกสงกรานต์นะครับกันไว้พอปล่อยลงมา skill ยกเว้นข้ามทางก็จะไม่แสดงผลนะไม่ว่า skill อะไรก็จะไม่แสดงผลเมื่ออยู่ในกรง นะครับ คือถ้าโดนดักแล้วยังไงก็ต้องจ่าย แต่ มันจะแพ้ทาง พวก สายเตะนะ จะแพ้ทางพวก หมัดถุงมือเนี่ยจะแพ้ทางพวกนวมชกแม่นยำเนี่ย เพราะว่านวมชกแม่นยำเนี่ยจะไม่ต้องรอดักเลยมันจะเตะ เราไปเลยเราจะดักเขาไม่ได้เลยถ้า skill มันออก แล้วก็พวกตัวละครที่แพ้ทางจี้นี้ ตัวละครจี้ที่แพ้ทางตัวละครนี้ ก็คือ ตัวละคร ที่แบบยังไงอะ ตัวละครที่ สู้จี้นี้ได้คือ จี้เครื่องรางพวก จี้เครื่องรางใหม่เนี่ยจะทำอะไรตัวละครนี้ไม่ได้ก็คือ ชูชู มีเตะ คือจะทำอะไรชูชูไม่ได้นะถ้า skill ชูชูออกนะบังคับย้าย แล้วก็ ไปรษณีย์เลอบลังนะ ไปรษณีย์เลอบลังก็มีเตะใช่ไหม ไปรษณีย์เลอบลังเห็นไหม เตะ3ช่อง คือ พวกเนี้ยจะไม่โดนดักถ้า skill เตะมันออกนะ ก็ไปดูวิธีการตามหาของเจ้าจี้นี้ดีกว่าว่า มันยากหรือเปล่านะส่วนตัวคิดว่าไม่น่ายากนะเพราะว่า พวกจี้อะไรกันมันมีเยอะมากเลย หา2อันเอง เหมือนจะง่าย อะไรเนี่ยแลกเปลี่ยนรถตำรวจกับขัน X ด้วย2ตำรา A บวกนะ เอาไปรวมเป็น X บวกเอง แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะสิ มันมีเจ้ารถตำรวจที่พันอีก เฮ้ย สะสม4อันนะ เอามาแลกเป็นพวกนี้ถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าดี เอาไว้กันดักได้นะไอเนี้ย จี้ใหม่ทำอะไรอันนี้ไม่ได้ เอารถตำรวจคันนี้ไปเล่นแทนก็ได้นะที่จริง แต่แค่ไม่มี กัดใช่ไหม กักขังไม่มีนะ อันนี้2อัน เอามาแลกเป็นวัตถุแสงสว่าง ก็สำหรับจี้นี้ก็อย่างที่บอกไปอะแหละ รางวัลปิดอีเวนต์ก็ 3,000 3,000 อะไรล่ะ 300 เหมือนเดิมนะ คือ มันไม่ได้โหดอย่างที่คิดนะครับ อย่างใครมีหมีเนวนาแล้วก็ไม่ต้องหาก็ได้เนาะ เพราะว่ามัน ก็ดักแล้วก็ขัง แต่ skill เขาจะไม่แสดงผลไง ก็ดีไป แต่ เราก็ ใครจะไปยืนดักตลอดล่ะ ถ้าเจอพวกเตะยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วล่ะ เอาไงดีสำหรับจี้นี้นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดของทุกคนนะ ใครอยากหาเก็บไว้ก็หานะ ใครไม่อยากหาก็ ผ่านครับ เก็บ เพชรเก็บทองไว้ดีกว่าเนาะ เนี่ย ถ้าเจอจี้นี้เราเอาอันนี้ไปใช้ได้นะ ถ้าเราเอาอันนี้ไปใช้เราก็ไม่ต้องโดนดัก เพราะว่าเราเตะศัตรูก่อน แต่ต้องมีเมืองข้างหน้า แต่ต้องมีเมืองเราข้างหน้า ถ้าไม่มีเมืองเราก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นถุงมืออันนั้นอ่ะ ใช้ได้เลย ถุงมือ เนี่ย ถ้าเป็นถุงมืออันเนี้ย ใช้ได้เลยนะครับ ถ้า skill อันนี้ออกเราก็ไม่ต้องกลัวดักใช่ไหม แต่หลายคนเขาก็มีอันนี้แล้วอะ ไม่น่าหานะ สำหรับผมผมไม่หา ใครอยากหาก็หาไปแต่ทำไมเรากดไม่ออก โอเคเราลองมาสุ่มกันสักหน่อยก็ได้โดยเราจะสุ่มจากของฟรีนะ ของฟรีก็พอเนาะ โอเคของฟรี ก็ไม่อยากเสียเพชรนะ ถ้าของฟรีมาสัก3ชิ้นเนี่ยเราจะเปิดต่อ แต่มันจะมาไหมล่ะ อ้าวของดองเรามีตั้งเยอะนี่ เก็บไว้ตั้งนานนะครับ ปึ๊บไม่เคยรับ ภารกิจบิงโกของแต่ละวัน โอเค ถ้าของฟรีไม่ได้เราไม่ทำนะครับ มัน ใช้ตุ๊กตาหมีเนวนาแทน ก็ได้นะ แค่ไม่มีขัง เราก็ใส่ฟองไปด้วยอะ แค่ไม่ได้ขังกลไง แต่ก็ขังเหมือนกัน เหมือนไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย จะไม่มาให้เลยเหรอของฟรี ไม่มาล่อเราสัก เฮ้ย มีคนได้แล้วเนี่ย ใครได้แล้ว ปิดเร็วเกิน ไหนเอาเราลองสัก200นะ ไหนบอกจะไม่ส่งไง คำพูดเชื่อถือได้ที่ไหนล่ะ โอเค ครั้งที่2โอเค ครั้งที่3โอเค ครั้งสุดท้าย แม้แต่ A ก็ยังไม่โผล่เลยนะ โอเค คนไม่ทำจริงๆแล้วล่ะเว้นนี้อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย เปิดไปครับ โอเค วันนี้อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ วันนี้อยู่ถึงวันที่10นะ 8 9 10 วันนี้มีแค่2วันเองอะ โอเคสำหรับใคร ก็แล้วแต่ความคิดของทุกๆคนเลยนะครับใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ผ่าน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีสาระนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม